เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับ เป็นน้ำตกลึกลับนะ คนมาเที่ยวสังขละบุรีเนี่ยหลายๆคนยังไม่รู้เลย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอหาอะไรรองท้องก่อนครับกับร้านครัวอวยพรนะ มีข้าวราดแกงก๋วยเตี๋ยวครับ เอาเอาอย่าลืมครับ ฝากด้วยกับร้านหมึกย่างครับ เพิ่งเปิดใหม่เลยครับ
ใครมาเที่ยวสังขละบุรีครับ มีอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมอยากแนะนำนั่นก็คือน้ำตกนพพิบูลครับ พอมาถึงตัวอำเภอสังขละบุรีเนี่ยให้เลี้ยวขวาไปทางด่านพระเจดีย์สามองค์ครับ ขับต่อไปอีกประมาณ สิบสาม กิโลเมตรก็จะถึงด่านตรวจน้ำเกิกครับ แล้วก็ให้ตรงมาเรื่อยๆครับ ให้สังเกตบริเวณด้านซ้ายมือครับ จะมีป้ายเขียนว่าน้ำตกตะเคียนทอง
ขับตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นป้ายน้ำตกตะเคียนทองครับ ทางเข้าอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ
ตรงข้ามถนนจะมีซอยให้เข้าไปครับ เราขับเข้าซอยมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะถึงด่านตรวจของพี่ทหารอีกหนึ่งจุดครับ พอมาถึงจุดนี้ก็คือจุดบริเวณเข้าน้ำตกแล้วครับ ให้เราจอดรถที่บริเวณริมทางได้เลย แล้วตรงเข้าไปอีกประมาณ ห้าสิบ เมตรครับ ก็จะถึงน้ำตกแล้ว แล้วจุดนี้ก็คือจุดบริเวณน้ำตกชั้นแรกครับ น้ำตกที่นี้มีหลายชั้นนะครับ น้ำตกมีระยะความสูง ยี่สิบห้า เมตรกันเลยนะครับ ใครมาช่วงนี้ก็ระวังลื่นกันด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักมาก น้ำตกนี้นะครับเพิ่งค้นพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ หลายๆคนเลยยังไม่รู้ ไปดูน้ำตกชั้นที่สองกันครับ ระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยผมเห็นเห็ดด้วยนะครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราสามารถเดินไปเล่นตรงกลางน้ำตกได้เลยนะครับ แต่เสียดายที่ฝนตกแรงครับทำให้น้ำขุ่นผมเลยไม่กล้าลงไปครับ และจุดสุดท้ายจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ วันนี้ผมไม่กล้าลงไปครับ เพราะว่าน้ำขุ่นมาก ไว้ถ้ามีโอกาสผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูใหม่อย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบน้ำตกนะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับกับน้ำตกนพพิบูลผมบอกเลยว่าของจริงนะสวยกว่าในคลิปเยอะครับ และนี่ก็คือภาพนะครับตอนที่น้ำยังไม่แรงนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวสังขละบุรีก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ